ผมจะมาแฉนะครับว่าการเทรดแบบ Winning Martingale เนี่ยมันทำให้เราได้กำไรเยอะจริง ๆ หรือเปล่า สวัสดีครับผมคอปเตอร์นะครับ Number 9 Option ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเปิดพอร์ตของผมให้ดูนะครับว่าตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่ผมใช้การบริหารเงินแบบ Winning Martingale พอร์ตของผมจะเติบโตกี่พันเปอร์เซ็นต์หรือว่ามันจะติดลบจนเจ๊งไปดูกันครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแฉความลับนะครับในการเทรดของผม ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเห็นผมเทรดแบบ Winning Martingale ในคลิปวิดีโอในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อาจจะมีเสียงตอบรับมาบ้างว่าการเทรดแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราได้กำไรเยอะๆจริงหรือเปล่า แล้วมือใหม่เนี่ยควรจะทำไหม แล้วการเทรดแบบ Winning Martingale เนี่ยมันมีข้อจำกัดหรือว่าข้อเสียอะไรยังไงบ้าง วันนี้นะครับผมจะมาแฉให้หมดเลย ก่อนอื่นนะครับ ผมมีอะไรจะให้ดูอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นพอร์ตของผมเองนะครับ เป็นพอร์ตการลงทุน ซึ่งพอร์ตนี้นะครับ ผมสมัครไปเมื่อวันที่ 6 มีนานะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจที่จะใช้พอร์ตนี้นะครับ เป็นพอร์ต จะขอ VIP นั่นแหละ จะทำเป็น VIP แต่ว่าพอดีว่าขอนานแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ ไม่ให้สักทีนะครับ เนี่ยผมขอไปตั้งแต่ วันที่ 30 มีนานะครับ ตอนแรกผมก็ถามเขาก่อนว่าทำยังไงถึงจะได้เป็น VIP บ้างนะครับ ก็ขอไปตั้งแต่วันที่ 30 มีนาเลยนะ ทุกอย่างครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เทรดให้ได้ volume 10,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ฝากมากกว่า 2,000 ดอลเนาะใน 1 เดือนก็ทำทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ตอบกลับมาเนาะ เนี่ยผมก็ถามเขาไปนะครับ เขาบอกว่า ให้รอไปก่อนนะครับ ให้รอไปก่อนแล้วก็ เขาก็บอกว่าเนี่ย เขาจะบอกภายใน 3-4 สัปดาห์นะครับ ก็ตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ เดือนนี้ เดือนมิถุนาแล้วนะครับ ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ ก็ ผมถามไปอีกรอบนึงเขาก็บอกว่า หลังจากที่เราฝากเงินครบ 2,000 ก็คือตอนนั้นเขารับเรื่องเราแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็เหมือนว่าเขาไม่ได้รับเรื่องของเรานะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร เพราะว่าการเทรดของเราเดือนมีนามันก็ครบหมดแล้วนะครับ เนี่ย เดือนมีนานะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นของเดือนมีนานะครับของเดือนมีนาก็เนี่ยผมใน option ผมเทรด 7,500 ดอลใช่ไหมครับ 7,500 ดอลแล้วก็ ดิจิตอลก็ 3,800 ก็เกิน 10,000 แล้วก็ยอดฝากเงินเนี่ยเกินแน่นอนอยู่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็เลยไม่เป็นไรนะครับช่างมันเดี๋ยวผมก็เลยทำพอร์ตนี้ไหนๆก็ สมัครมาแล้วนะครับก็เลยเอาพอร์ตนี้เนี่ยมาทดลองทำการเทรดแบบ Winning Martingale นะครับก็เนี่ยได้ทดลองมาตั้งแต่เดือนมีนานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเทรดแบบ Winning Martingale เนี่ยผมเทรดมานานแล้วนะครับผมเทรดมาตั้งแต่ผมเทรด TSR ใหม่ๆผมก็ใช้ Winning Martingale มาตลอดนะครับเพราะว่าไม่งั้นผมก็คงไม่มีเงินมาเทรดไม้ใหญ่ๆนะครับเพราะว่าผมว่าการเทรดแบบ Winning Martingale เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้กลัวการสูญเสียนะผมว่ามันดีนะครับมันดีเพราะว่าเนี่ยมันทำให้เรามีทุนในการเทรดค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยไม่งั้นผมจะเอาเงินที่ไหนมาเทรดไม้ละตั้ง 7,000 ดอลไม้ละ 2-3,000 ดอลไม่มีนะครับปกติมันก็เป็นกำไรที่ได้จากการเทรดนั่นแหละครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนประมาณแบบว่า ตอนแรกเรามีเงินอยู่100 ดอลอย่างเงี้ยเราเทรดเวลา martingale อะถ้าเกิดสัก4ไม้มันจะได้1,000 ดอลใช่ไหมครับแต่ผมก็ไม่ได้เทรด martingale 4ไม้หรอกครับไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่ก็ สมาธิจะจดจ่ออยู่ที่ได้สักประมาณสัก3ไม้อย่างเงี้ยครับบางทีก็ถ้าเกิดฟลุกก็มี4ไม้5ไม้6ไม้บ้างแต่ว่าไม่บ่อยนะครับ4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำได้แค่ครั้ง2ครั้งเองนะครับผมที่เหลือก็ส่วนใหญ่ก็ไม่รอดนะครับก็เลยปรับมาอยู่ที่3ไม้เนาะ คราวนี้เนี่ย ผมก็อยากจะมาแนะนำนะครับว่าในการเทรดแบบ Winning Martingale การเทรดแบบ All In ต่างๆเนี่ยมันได้กำไรเยอะจริงหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะครับก็คือเนี่ยผมทำแผนการบริหารเงินใหม่นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเดือนอะไรนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มาร์กวันที่ไว้นะครับเขียนแค่วันที่1ถึงวันที่20เพราะว่าผมทำ20วันนะครับผมจะเทรด20วันต่อ1เดือนนะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับ ในการเทรด ในแผนการบริหารเงินตรงเนี้ย ผมใช้ risk reward ที่1ต่อ5นะครับก็คือยอมขาดทุนที่1เท่าเพื่อที่จะได้กำไร5เท่านะครับซึ่งผมจะใช้ทุนวันละ20ดอลลาร์นะอันนี้เป็นใครๆก็ทำได้นะครับผมว่าวันละ20ดอลไม่ใช่เงินเยอะแยะเท่าไหร่วันละ600 700 800 1,000เนี่ยไม่เกิน 1,000อ่ะมันก็เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ไม่ต้องการที่จะใช้เงินเยอะมากนะครับซึ่งไอ้ทุน20ดอลเนี่ย ผมเทรด20วันทุน20ดอลนะครับคูณ20วันเนี่ยก็ออกมาเป็นเดือนละ400ดอลเท่ากับว่าสรุปแล้วเนี่ยในเดือนเดือนนึงเนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องใช้ทุนก็คือมีทุนสำรองเนี่ย400ดอลละซึ่ง400ดอลเนี่ยถ้าเกิดพูดง่ายๆมันเหมือนเป็นทุนที่ถ้าเกิดผมเทรดแพ้ทุกๆวันผมก็จะขาดทุนที่400ดอล400ดอลก็เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ 400 ดอลก็ถ้าคิดเป็น rate สัก 31 ก็400 ดอลก็หมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากมายนักสำหรับนักลงทุนแบบเราๆใช่ไหมครับก็เนี่ยเราจะยอมขาดทุนที่ประมาณ 12,000 บาท12,400 บาทนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยผมก็คำนวณว่าปกตินะ ROI ของ IQ ในแพลตฟอร์มธรรมดาในบัญชีธรรมดาเนี่ยที่ไม่ใช่ VIP เนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่ดูมันจะอยู่ที่ประมาณ 73-78% นะครับ แล้วก็ OTC จะอยู่ที่ประมาณ 87% เนาะผมก็เอาน้อยๆไว้ก่อนนะครับ เอา ROI ที่ 73%มาคำนวณนะครับ ซึ่งในหนึ่งครั้งเนี่ย ในหนึ่งครั้งที่ผมจะทำได้ก็คือครั้งที่ 1 ส่วนใหญ่มันจะเป็นจาก 20 เป็น 34 34 ไป 59 59 ไป 103 พูดง่ายๆก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็น่าจะได้ราวๆประมาณสัก 103 ดอลลาร์ใช่ไหมครับได้ประมาณสัก 103 ดอลลาร์ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดผมเทรดแค่ไม่กี่วันอะสมมุติว่าภายใน 5 วันเนี่ยผมเทรดได้กำไรครั้งหนึ่งเราขาดทุนไป 4 วันใช่ไหมครับ4วันก็ติดลบไป 80 แล้ววันที่ 5 เนี่ยเราเทรดได้กำไร สมมุติวันที่ 5 เราเทรดได้กำไรก็ได้100 ดอลก็เท่ากับว่าเราได้กำไร 20 ดอลแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยมันน่าจะโอเคอยู่นะ แล้วก็ลองมาเทรดจริงครับนี่ ตรงนี้นะครับชัดเจนนะครับ ไม่ได้สวยหรูแบบที่ทุกคนคิดนะครับ ไม่ได้แบบว่าเอ้ยในคลิปที่ผมเทรดเนี่ยผมเอาแต่วันที่ได้กำไรมาลงนะครับ ผมไม่เอาวันที่ขาดทุนมาลง เพราะว่าไม่รู้จะลงไปทำไมใช่ไหมครับ เพราะว่าก็เราขาดทุนอย่างเงี้ย สมมติอ่ะผมเปิดคลิปมา วันนี้เทรด 20 ดอล all in นะ เทรดไม้แรกอ้าว loss ไปแล้ว คลิป 5 นาทีจบอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่รู้จะอัดไปทำไมใช่ไหมครับ มันไม่ได้มีประโยชน์กับคนดู ผมก็เลือกที่จะอัดเฉพาะวัน เลือกที่จะเอาลงเฉพาะวันที่มันได้กำไรนะครับผม อ่ะ วันที่1เนี่ยผมก็โดนไปเลยลบ20 ดอลวันที่2ก็โดน วันที่3ก็โดนนะครับ แล้วมาได้กำไรวันที่4เนี่ยครับ แดงเยอะกว่าเขียวอีกนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ตอนจบเนี่ย ผมก็ได้กำไรอยู่ที่มัน1 2 3 4 5 6 ผมได้กำไรอยู่ เทรดตามแผนได้จริงๆเนี่ย6วันนะครับ แล้วก็ loss ไปสัก14 วัน คำนวณ win rate ดูแล้วก็อยู่ที่แค่ 30% เองครับ win rate 30%ก็เทรด 20 วันชนะแค่ 6 วันนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยลองมาดูตรงกำไร กำไรภาพรวมตรงเนี้ยผมได้กำไรถึง 420 ดอลลาร์ทั้งๆที่ผมเทรดชนะแค่ 6 วันนะ 14 วันผมเทรดแพ้ อันนี้คือข้อดีของการบริหารเงินแบบ Winning Martingale นะครับ ก็คือขอแค่ให้เราเนี่ยชนะไม่ต้องเยอะครับ ชนะนิดเดียวก็โอเคแล้ว ขอแค่แบบชนะให้มันเนี่ย ถ้าเกิดยิ่งเรากำหนดrisk reward ratio เนี่ย ยิ่งแบบ1ต่อ7 1ต่อ8 1ต่อ9 1ต่อ10 อย่างเงี้ย เวลาเราชนะแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันจะส่งผล คือมันจะสามารถที่จะ recover เงินที่เราเสียไปหลาย ๆ วันได้เลยนะครับ เนี่ย อย่างนี้วันที่ 1 ผมติดลบไป 20 วันที่ 2 ติดลบ 20 วันที่ 3 เนี่ย นี่ก็รวมเป็นติดลบ6 ติดลบ 60 ใช่ไหมครับ พอติดลบ 60 มาได้กำไรวันนี้ 122 ดอลอ่ะ122ลบ60 ผมก็กลายเป็นกำไร 62 ดอลละ กำไร62ดอลมาติดลบนี้ติดลบ1 2 3ติดลบไปละ เหลือ0ใช่ไหมครับ3วันวันที่7เหลือ0ปุ๊บมาถึง2วันนี้ติดลบไป40ดอล ติดลบไป40ดอลก็มาได้กำไรวันที่10กับวันที่11อีก210ดอลใช่ไหมครับ210ดอลลบกับ40ดอล ก็ได้กำไรมา170ดอลตอนนี้ วันมาถึงวันที่11พอร์ตผมก็เป็นกำไรไปละ170ดอล มาวันที่12อ้าวติดลบเหลือ150ดอลนะ เหลือ150ดอลมาบวกกำไรอีก2วัน2วันก็130บวก112ใช่ไหมครับแล้วก็บวกกับ กำไรเดิมของเราอีก150ดอล ในพอร์ตผมก็ เป็นกำไรอยู่392ดอลละ392ดอลก็มาติดลบ2อันเนี่ยครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ย ในภาพรวมเนี่ยเดือนเดือนหนึ่ง20วันเนี่ยผมก็ได้กำไรมา420ดอล ซึ่ง420ดอลก็ถ้าเกิดคูณ31ก็เป็นกำไรอยู่ที่ 13,000 กว่าบาทนะครับ 13,000 กว่าบาท ปึ๊บ13,000เราถ้าเกิดเราขาดทุนทั้งหมดเนี่ยเราก็จะขาดทุนไป 12,000 กว่าบาทใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่เราคิดแต่ถ้าเราได้กำไร มันก็ได้กำไรประมาณนี้นะครับเท่าที่เห็นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าการเทรดแบบ Winning Martingale เนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันก็เป็นดาบสองคมครับถ้าเกิดเรา คือผมเท่าที่ผมเจอมาเลยนะตลอดระยะเวลาตั้งแต่เดือนมีนาเมษาพฤษภา3เดือนแล้วกันมีนาเมษาพฤษภา3เดือนที่ผมเทรดเนี่ยมันจะมีแบบว่าบางวันเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ทำแผนแบบนี้ไว้นะบางครั้งเวลาเราเทรดสมมุติเราเริ่มจาก10ดอลจาก20ก็ได้เราเริ่มจาก20ดอลถ้าเกิด20ดอลเราเทรดสมมุติไม้1ชนะไม้2ชนะเฮ้ยไม้3ดันแพ้บางครั้งมันจะทำให้เราเกิดความเสียดาย ซึ่งไอ้ความเสียดายเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะตรงที่ว่าเฮ้ยเมื่อกี้เราลงทุนไปแค่20ดอลเองอ่ะงั้นใส่อีก40ดอลเลย ใส่อีก40ดอลแล้วก็เทรด3ไม้ได้กำไรแน่อย่างเงี้ยคือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้วางแผนไว้แต่ถ้าเกิดแผนเราบอกว่าเอ้ยเราเทรด20ดอลนะแผนเราบอกว่าเอ้ยเราเทรด20ดอลแต่ว่าเรา ถ้าเกิดเราแพ้20ดอลเนี่ยเราเติมอีก40ดอลนะถ้าแพ้40เติมไป80ถ้าเกิดแผนเราวางไว้อย่างนั้นน่ะมันไม่เป็นไรแต่คราวนี้เนี่ยแผนที่ผมวางไว้ก็คือผมจะเทรดแค่วันละเซตเดียวเท่านั้นก็คือมีแค่20ดอลต่อวันเดือนนึงเนี่ยผมเตรียมทุนไว้ละ400ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะทำตามวินัยได้เนี่ย การบริหารเงินแบบนี้มันก็เป็นหายนะแต่ถ้าเกิดเราสามารถทำตามวินัยได้เอ้ยแพ้ก็คือหยุดด้วย ได้กำไรก็คือหยุดเหมือนกันอย่างเงี้ยถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะครับผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยแผนการบริหารเงินแบบไหนมันก็ดีทั้งหมดคราวนี้เนี่ยลองไปดูภาพรวมกันดีกว่านะครับว่า ตั้งแต่เดือนมีนาที่ผมบอกนะครับ มีนาเมษาพฤษภาแล้วกัน3เดือนเนี่ยสรุปแล้วที่ผมเทรดด้วยวิธีการนี้เนี่ยผมเหลือกำไรอยู่กี่บาทหรือว่าขาดทุนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ประวัติการซื้อขายนะครับ เราไปดูกันตั้งแต่เดือน วันที่ 6 มีนาเนาะผมสมัคร 6 มีนา 6 เมษา 6 พฤษภาละกัน มันไม่ถึงมิถุนาใช่ไหมครับ 3 4 5อ๋อ3 เดือนก็แค่5 เดือนนะครับงั้นก็ ถึงวันที่ 6 นะครับเอาใหม่ ก็ตั้งแต่วันที่ 6 มีนาถึง 6 พฤษภาเนาะมกราคมมีนาเมษา ตั้งแต่วันที่ 6 มีนา ถึง 6 พฤษภาเนาะ3 เดือนพอดี โอเคเรามาดูกันนะครับสรุปแล้วเนี่ยกำไรเนี่ย พอดูระยะยาวจริงๆนะครับเอาเฉพาะ option ก่อน binary option นะ binary option เนี่ยเฉพาะ 3 เดือนนี้เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 3 เดือนนะครับก็คือ 6 เดือน 3 6 เดือน 4เอ้ยขออภัย 6 เดือน 3 ถึง 6 เดือน 5 เนี่ย ใน option นะผมก็คิดเลขก่อนนะ ในการเทรด option ของผมนะครับใน 3 เดือนนี้เนี่ยผมได้กำไรอยู่ 565.33 นะครับ565.33 นะ 565.33 บวกกับ option ต่อไปเป็นดิจิตอล ดิจิตอลได้อยู่ 437.12 นะครับ 437.12 นะครับก็ได้กำไรจริงๆอยู่ที่ประมาณสัก 1,000 ดอลนะครับก็ 30,000 เนาะ เนี่ยประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับกำไรจริงๆมันไม่ได้เยอะนะครับบางทีเนี่ยบางคนอาจจะเห็นผม สมมุติว่าถ้าเกิด เราดูคลิปสมมุติดูคลิปเนี่ย อันนี้ละกันอันนี้เป็นคลิปของน้องนัทใช่ไหมครับก็ เนี่ย ลงทุนแค่20 ดอลเนี่ยได้กำไร 3,200 ก็คือแสดงว่าคิด rate 32 ก็คือลงทุน เท่าไหร่20 ดอลก็700ใช่ไหมครับลงทุน20 ดอลได้100 ดอลอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยลงทุน20 ดอลได้100 ดอลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมายความว่าถ้าเกิดเราทำได้100 ดอลทุกวันเนี่ย100 ดอลคูณ20 วัน เดือนนึงเนี่ย กำไร 2,000 ดอลเลยนะ กำไร 2,000 ดอลแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ในสภาวะของความเป็นจริงเนี่ย พวกเราเนี่ยทั้งผมทั้งน้องนัทเนี่ยไม่มีใครเคยเทรดแบบ20 ดอลไป 3,200 บาทเนี่ยหรือว่า20 ดอลไป100 ดอลหรือว่า10 ดอลไป100 ดอลได้ในทุกๆวันนะครับไม่เคยเป็นอย่างนั้นนะครับไม่มีทางนะครับผมกล้าพูดเลยว่าไม่มีทางเพราะว่า ผมอยู่ในตลาด binary option มา ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 6 ผมยังไม่สามารถทำกำไรได้ในทุกวันบางวันผมยังขาดทุนก็มีนะครับเนี่ย ก็ต้องดูยาวๆไปเนาะ เนี่ยเห็นเขียวๆอย่างเงี้ยบางวันผมติดลบแดงๆเนี่ยเยอะก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเทรดพวกเนี้ยมันไม่ใช่อะไรที่พอเราเข้ามาในตลาดปุ๊บเราจะสามารถทำกำไรได้เลยนะมันต้องผ่านการฝึกฝนผ่านการเรียนรู้อะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากมือใหม่นะครับเนี่ยอย่างขนาดของผมเนี่ยผมอยู่ในตลาดนี้มา6ปีนะครับก็ ในการเทรดแบบเนี้ยผมยังมีแบบว่ายังมีผิดพลาดบ้างยังมีไม่ได้กำไรบ้างยังมีขาดทุนบ้างในบางวันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออย่างเดียวนะครับถ้าเกิดเราอยากจะสำเร็จในตลาดนี้เนี่ยเราพยายามที่จะสร้างระบบของเราขึ้นมาระบบมันไม่มีอะไรมากนะครับระบบก็คือประกอบด้วย1เทคนิค เราจะใช้เทคนิคอะไรเราก็ใช้เทคนิคนั้นอันที่2อันที่1คือเทคนิค อันที่2คือการบริหารเงินเราจะใช้การบริหารเงินแบบไหนเราก็ต้องใช้การบริหารเงินแบบนั้นใช้ให้มันสุดๆไปเลยครับให้มันดูว่าแผนการบริหารเงินของเราเนี่ยมันรอดหรือเปล่าถ้ามันรอดเราก็ใช้ต่อถ้ามันไม่รอดมันเจ๊งเราก็ค่อยเปลี่ยนนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดคืออันดับ3ก็คือ mindset mindset ผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเพราะในตลาดพวกนี้มันไม่เคยมีอะไรที่คงที่ไม่เคยมีอะไรที่เหมือนเดิมวันนี้เทรดได้กำไรพรุ่งนี้เทรดขาดทุนอีกวันนึงได้กำไรมหาศาลอีกวันนึง ติดลบจนแบบจมดินก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจำเป็นที่จะต้องมี mindset mindset คืออะไรลองไปหาคลิปใน YouTube ผมดูนะครับว่า mindset คืออะไรมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับกับนักเทรดเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูการฝากเงินของผมนะครับว่าไอการที่เราได้กำไรเนี่ยไอเมื่อกี้เท่าไหร่นะ30,000กว่าบาทนะครับ1,000 ดอลเนี่ย เนี่ยไอการที่เราได้กำไรพันนิดๆเนี่ย30,000กว่าบาทเนี่ยเวลาฝากเงินเราฝากเงินยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะก็ดูของ3เดือนนะครับก็เป็นวันที่6เดือน3ถึง6เดือน5เหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับผมก็ฝากถอนถอนฝากถอนถอนนะครับลองดูตรงฝากแล้วกันเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าไม่ได้ฝากเยอะนะครับไม่ได้ฝากเยอะก็คือเราฝากเนี่ย20ดอลบ้าง100ดอลบ้าง อันนี้ก็คือ2อันที่ฝากเพื่อเอายอด VIP นะครับฝากเพื่อเอายอด VIP เนาะ แต่ก็ไม่ได้ VIP นะครับเดี๋ยวก็ต้องปิดบัญชีอยู่ดีเนาะเนี่ยครับการฝากของเราเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฝากเยอะฝาก20ดอลก็ได้100ดอลก็ได้200บ้าง300บ้างนะครับแต่เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้ โอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้มือใหม่เนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจได้นะครับว่าเราจะใช้การบริหารเงินแบบไหนแล้วสรุปแล้วเนี่ยการบริหารเงินแบบ Winning Martingale หรือการ All In หลายๆไม้เนี่ยมันมีประโยชน์มันสามารถทำให้เราได้กำไรได้เยอะแยะมากมายหรือเปล่าแล้วเราควรที่จะวางแผนยังไงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ YouTube Number 9 Option ของเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปการสอนการบริหารเงินต่างๆของเรานะครับผมขอบคุณครับ